สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับล่าสุดมีการปฏิบัติการสะเทือนวงการของกองทัพ Myanmar ที่บุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครั้งใหญ่จับชาวจีนได้กว่า 2,000 คนพร้อมยึดอินเทอร์เน็ตดาวเทียมสุดล้ำอย่าง Starlink ได้อีกเพียบหลายคนอาจคิดว่าโอ้โหจัดการได้เยอะขนาดนี้เรื่องคงใกล้จะจบแล้วสินะผมขอบอกตรงนี้เลยครับว่านั่นเป็นแค่การเริ่มต้นวันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งลึกลงไปให้ลึกกว่าเดิมไปดูขุมนรกกลางป่าที่เป็นฐานทัพบัญชาการใหญ่ขององค์กรอาชญากรรมเหล่านี้เราจะไปขุดคุยกันว่าแท้จริงแล้วมันใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนใครกันแน่คือเจ้าพ่อที่อยู่เบื้องหลังอาณาจักรสีเทาแห่งนี้และคำถามที่สำคัญที่สุดที่หลายคนอยากรู้คนมีสีในบ้านเรามีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้หรือไม่เตรียมเกาะขอบจอให้แน่นๆนะครับเพราะเรื่องราวที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้มันทั้งดิบเถื่อนและซับซ้อนกว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้เยอะเลยครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าศูนย์กลางของแก๊งสแกมเมอร์ใน Myanmar ไม่ได้เป็นแค่ตึกแถวหรือหมู่บ้านเล็กๆนะครับแต่มันคือเมืองทั้งเมืองเมืองที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เพื่อเป็นฐานทัพของอาชญากรโดยเฉพาะ2ชื่อที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักกันในวงการก็คือชเวโก๊กโก่และก็ KKPark ครับเมืองเหล่านี้ตั้งอยู่ในรัฐกะเหรี่ยงของประเทศ Myanmar อยู่ติดริมแม่น้ำเมยที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยกับ Myanmar อยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดของเรานี่เองครับมองจากภายนอกนะครับโอ้โหมันคือเมืองที่ทันสมัยมีตึกสูงระฟ้าคาสิโนหรูหราโรงแรมระดับ5ดาวมีแม้กระทั่งสนามกอล์ฟมันถูกโปรโมทว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จะดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติแต่ฉากหน้าที่สวยหรูนั้นกลับซ่อนความเน่าเฟะและความโหดร้ายทารุณเอาไว้คิดดูสิครับเมืองทั้งเมืองที่สร้างขึ้นมาเพื่อบังหน้าการทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะมันต้องใช้เงินทุนมหาศาลขนาดไหนและต้องมีอิทธิพลระดับไหนถึงจะทำเรื่องแบบนี้ในประเทศอื่นได้มันไม่ใช่แค่เรื่องของโจรธรรมดาแล้วครับแต่นี่คือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่มีโครงสร้างชัดเจนคำถามแรกไอ้เมืองพวกนี้มันใหญ่แค่ไหนจากรายงานของสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติประเมินว่ามีคนถูกหลอกและลักพาตัวมาบังคับทำงานในแก๊งสแกมเมอร์ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ต่ำกว่า 220,000 คนครับโดยเฉพาะใน Myanmar คาดว่ามีเหยื่ออยู่ราวๆ 120,000 คนครับโอ้โหตัวเลขนี้น่าตกใจมากนะครับนี่มันเยอะกว่าประชากรบางจังหวัดในบ้านเราซะอีกแล้วคนเหล่านี้มาจากไหนพวกเขามาจากทั่วสารทิศครับทั้งจีนมาเลเซียเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดบังคลาเทศไต้หวันฮ่องกงและที่น่าเศร้าก็คือมีคนไทยรวมอยู่ในนั้นจำนวนไม่น้อยเลยนะครับวิธีการของพวกมันแยบยลมากครับจะลงประกาศรับสมัครงานปลอมๆในโซเชียลมีเดียอ้างว่ามีงานแอดมินงานการตลาดออนไลน์ในบริษัทใหญ่ที่ต่างประเทศให้เงินเดือนสูงลิ่ว 50,000 ถึง 100,000 บาทมีที่พักและอาหารฟรี สวัสดิการครบครัน ใครบ้างล่ะครับ จะไม่อยากทำพอเหยื่อหลงเชื่อติดต่อกลับไป พวกมันก็จะจัดการเรื่องตั๋วเครื่องบินให้เสร็จสรรพ โดยส่วนใหญ่มักจะให้บินลงที่กรุงเทพหรือที่เชียงใหม่ก่อน จากนั้นก็จัดการรถมารับ บอกว่าจะพาไปทำงาน แต่สุดท้ายก็จะพาไปส่งที่ชายแดนอำเภอแม่สอด แล้วบังคับให้เดินข้ามแม่น้ำเมยในตอนกลางคืน เพื่อลักลอบเข้าเมือง Myanmar พอข้ามไปถึงฝั่งนู้นแล้ว ชีวิตก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นทันทีครับ เหยื่อจะถูกยึดพาสปอร์ตโทรศัพท์ ถูกบังคับให้ทำงานเป็นสแกมเมอร์วันละ 15-18 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดเป้าหมายของพวกมันคือการหลอกลวงคนในประเทศต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่หรือโซเชียลมีเดียที่เราเรียกกันติดปากว่าขบวนการเชือดหมูนั่นแหละครับคำว่าเชือดหมูเนี่ยมันเห็นภาพชัดเลยนะครับ พวกมันจะมองเหยื่อเป็นเหมือนหมูที่ต้องขุนให้อ้วนก่อน ด้วยการสร้างความสัมพันธ์ชวนคุยทำทีเป็นรักเป็นห่วงใยใช้เวลาคุยเป็นเดือนๆเพื่อให้เหยื่อตายใจ พอเหยื่อเชื่อใจสนิทใจแล้วก็จะเริ่มชวนลงทุนในแพลตฟอร์มปลอมๆที่พวกมันสร้างขึ้นมา แรกๆก็จะให้กำไรเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เหยื่อโลภและลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอเหยื่อทุ่มเงินหมดตัวเมื่อไหร่ พวกมันก็จะเชือดทันทีครับ คือปิดเว็บปิดแอปบล็อกทุกช่องทางการติดต่อ แล้วก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลย บางคนถึงกับคิดสั้นฆ่าตัวตายก็มีครับ ใครที่ทำงานไม่ได้ตามเป้าหมาย หรือคิดจะหลบหนีก็จะถูกทำโทษอย่างทารุณครับ ทั้งทุบตีช็อตด้วยไฟฟ้าขังเดี่ยวอดอาหารไปจนถึงขายต่อไปให้แก๊งอื่น หรือที่เลวร้ายที่สุดคือการถูกนำไปขายอวัยวะครับ นี่คือความจริงที่โหดร้ายที่เกิดขึ้นในอาณาจักรนรกแห่งนี้ครับ มาถึงคำถามสำคัญ ใครกันที่กล้าทำเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ ใครคือผู้ที่มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลัง เราต้องมองเป็น 3 ระดับชั้นครับ เหมือนพีระมิดเลย ชั้นล่างสุดผู้ปฏิบัติการก็คือเหยื่อที่ถูกหลอกมาบังคับทำงานนั่นแหละครับ คนเหล่านี้คือฟันเฟืองที่เล็กที่สุดในเครื่องจักรอาชญากรรมนี้ ชั้นกลางผู้จัดการและกลุ่มจีนเทา เหนือขึ้นไปคือกลุ่มผู้จัดการชาวจีนที่เป็นคนควบคุมการทำงานทั้งหมด คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นสมาชิกของแก๊งอิทธิพล หรือไทแอดจากจีนแผ่นดินใหญ่ฮ่องกงมาเก๊าหรือไต้หวันที่หนีการปราบปรามอย่างหนักของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เข้ามาตั้งหลักในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แก๊งที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ ก็คือแก๊ง 14K และสหภาพไม้ไผ่ครับ คนเหล่านี้คือผู้ที่นำเงินลงทุนและเทคโนโลยี หรือความรู้ในการก่ออาชญากรรมเข้ามาหนึ่งในตัวการใหญ่ที่ถูกทางการไทยจับตัวได้ก็คือเฉอเจื้อเจียงนักธุรกิจชาวจีนที่ถือสัญชาติกัมพูชา ซึ่งเป็นผู้ลงทุนหลักในโครงการเมืองใหม่ชเวโก๊กโก่นี่แหละครับ นายเฉอคนนี้มีหมายจับจากตำรวจสากลในข้อหาเปิดบ่อนพนันออนไลน์ผิดกฎหมาย และสุดท้ายก็มาจนมุมที่ประเทศไทยของเรานี่เองครับขั้นบนสุดผู้คุ้มครองและผู้มีอำนาจในท้องถิ่น นี่คือส่วนสำคัญที่สุดของพีระมิดนี้ครับ กลุ่มทุนจีนเหล่านี้จะเข้ามาสร้างอาณาจักรในประเทศอื่นไม่ได้เลย หากไม่ได้รับการไฟเขียวและการคุ้มครองจากผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ และสำหรับเมืองชเวโก๊กโก่และ KKPark คนคนนั้นก็คือพันเอกซอชิตตู ผู้นำกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF กองกำลัง BGF เนี่ยเดิมทีคือกลุ่มติดอาวุธชาวกะเหรี่ยงที่ทำสงครามกับรัฐบาลทหารพม่ามาหลายสิบปีแต่ต่อมาได้ยอมตกลงเปลี่ยนสถานะอยู่ใต้การบังคับบัญชาของกองทัพทหาร Myanmar แลกกับการได้สิทธิ์ในการปกครองและทำธุรกิจในพื้นที่ของตัวเองอย่างอิสระพูดง่ายๆคือรัฐบาลพม่าทำเป็นหลับตาข้างหนึ่งปล่อยให้ BGF คุมพื้นที่ชายแดนและทำธุรกิจสีเทาทุกรูปแบบทั้งบ่อนคาสิโนยาเสพติดและล่าสุดก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละครับเพื่อแลกกับการที่ BGF ไม่หันกลับไปจับปืนสู้กับตัวเองอีกพันเอกซอชิตตู่จึงกลายเป็นเจ้าพ่อตัวจริงในพื้นที่นี้เขาเป็นคนจัดหาที่ดินให้ความคุ้มครองทางอาวุธและอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้กับกลุ่มทุนชาวจีนเพื่อสร้างเมืองนรกเหล่านี้ขึ้นมาแลกกับผลประโยชน์มหาศาลที่แบ่งกันลงตัวนี่คือความสัมพันธ์แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าระหว่างรัฐบาลพม่ากับกองกำลัง BGF ของซอชิตตู่และกลุ่มทุนมาเฟียจีนครับมาถึงประเด็นสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยแล้วประเทศไทยของเราล่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แค่ไหนและมีคนมีสีเข้าไปพัวพันด้วยจริงหรือต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะครับว่าประเทศไทยคือทางผ่านและศูนย์กลางของโลจิสติกที่สำคัญที่สุดของขบวนการนี้ 1. เป็นทางผ่านของเหยื่ออย่างที่เล่าไปครับเหยื่อจากทั่วโลกถูกหลอกให้บินมาลงที่กรุงเทพก่อนจะถูกส่งไปที่แม่สอด 2. ทางผ่านของอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์หรือแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตสตาร์ลิงก์ล้วนถูกลักลอบนำเข้าผ่านประเทศไทยและส่งข้ามแดนไปยังฝั่ง Myanmar 3. แหล่งฟอกเงินเงินที่ได้จากการหลอกลวงก็มักจะถูกฟอกผ่านธุรกิจสีเทาต่างๆที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยคำถามต่อมาก็คือการลักลอบขนคนข้ามแดนทีละเป็นร้อยเป็นพันการขนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมหาศาลมันจะสามารถทำได้อย่างสะดวกขนาดนี้เลยหรือถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐบางคนคอยอำนวยความสะดวกหรือทำเป็นมองไม่เห็นเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะครับแต่ก็มีข้อคอรหาและเสียงพิพากษ์วิจารณ์ออกมาตลอดเวลาการที่ขบวนการเหล่านี้เติบโตได้ขนาดนี้มันต้องมีส่วยหรือผลประโยชน์ที่ส่งไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจบางกลุ่มอย่างแน่นอนไม่อย่างนั้นคงเป็นไปได้ยากที่ทุกอย่างจะราบรื่นขนาดนี้เราคงยังจำคดีของตู้ห่าวกันได้ใช่ไหมครับนั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนของกลุ่มทุนจีนสีเทาที่เข้ามาสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้มีอำนาจในบ้านเราซึ่งรูปแบบมันก็ไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่เกิดขึ้นที่ชายแดนแม่สอดเลยครับแน่นอนว่าเรายังไม่มีหลักฐานชัดๆที่จะไปชี้ตัวได้ว่าใครคือคนนั้นแต่จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็อดทำให้เราตั้งคำถามดังๆไม่ได้จริงๆครับว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วหรือยังท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นของอาณาจักรอาชญากรรมไซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแล้วนะครับมันคืออสุรกาย3หัวที่เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มทุนมาเฟียจีนที่มีเงินและเทคโนโลยีกองกำลังติดอาวุธท้องถิ่นที่มีอิทธิพลและให้ความคุ้มครองและรัฐบาลทหารที่อ่อนแอและยอมทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดของตัวเองโดยมีประเทศไทยของเราเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงอสุรกายตนนี้ให้เติบโต แต่ข่าวดีก็คือตอนนี้อสุรกายตนนี้กำลังถูกท้าทายอย่างหนักครับ การลุกฮือต่อสู้กับรัฐบาลทหารพม่าของกลุ่มพันธมิตรพี่น้อง3พาราดอนภาค ในการปฏิบัติการ 1027 ที่อ้างเหตุผลหนึ่งในการบุกเข้ายึดเมืองต่างๆ ว่าเพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังสั่นคลอนบัลลังก์ของเจ้าพ่ออย่างซอชิตตู่และกำลังบีบให้รัฐบาลจีนต้องลงมาจัดการลูกน้องมาเฟียของตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้น อาณาจักรนรกนี้กำลังเริ่มสั่นคลอนและอาจกำลังถึงการล่มสลายในไม่ช้า แต่คำถามที่สำคัญหลังจากนี้ก็คือเมื่อรังแตกเหล่าอาชญากรนับแสนคนจะหนีไปที่ไหน และประเทศไทยซึ่งอยู่ติดกันแค่นี้เราพร้อมรับมือกับคลื่นสึนามิอาชญากรที่กำลังจะซัดเข้ามาแล้วหรือยัง นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าขบคิด และเราจะติดตามเรื่องนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิดแน่นอนครับสำหรับวันนี้ Thailand Story Today ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดกับเรื่องราวเจาะลึกแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ